สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจะทำข้าวผัดกุ้งเนาะค่ะ ใส่มันปูไปนำเอ้ยมันกุ้งไปนำค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมกันนะคะ ค่ะยายก็สิเตรียมใส่กุ้งลงไป รอกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ พี่ๆทำหยังกินน้อมื้อนี้ มาค่ะมาแชร์กัน ยายก็ได้ ข้าวผัดกุ้งค่ะมันกุ้งค่ะ พี่ๆน้องๆได้อิหยังกินกันค่ะมื้อนี้ มาแชร์กันทำอาหาร แบบบ้านๆง่ายๆกันเนาะค่ะ อันนี้มันกุ้งเนาะค่ะยายก็สิใส่ลงไป ผัดให้เพิ่นจับตัวก่อนเนาะค่ะ ข้าวผัดมันกุ้ง ใส่กุ้งใส่มันกุ้งเนาะค่ะ ไฟกลางๆนี่ค่ะยายก็ ข้าวเหลือแต่เมื่อคืนเนาะค่ะ ยายก็เอา ตั้งใจนำล่ะค่ะ ตั้งใจว่าเสียไหวพัดก็เลยหุงข้าว หลายแน่เนาะค่ะ สีก็สิออกงามค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เปิดไฟกลางๆนะคะ บ่เอาแห้งเป็นไหม ยายก็สิปรุงค่ะ สีก็สิงามเนาะค่ะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ สีนัวเลิกแน่ น้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเข้าให้เข้ากันเนาะค่ะ ผัดจนกว่าเขาสิเป็นเม็ด ข้าวผัดกุ้งมันกุ้งเนาะค่ะ อาหารสวหน่อยนะคะ มันกุ้งกันนานๆกินครั้งแล้วก็ กินบ่อยกับบ่ได้เนาะค่ะ มันสูงวัยแล้ว ข้าวยายก็ ซื้อมาใหม่เนาะค่ะเพิ่นอยากนิ่มแน่หุง มันได้หูใจข้าวหอม ข้าวหอมมะลิค่ะ โอ้กล่องยายคือเอียงจังซี่ขออนุญาตเด้อ อึ๊บ โอ้เกือบตกลงใส่ กระทะ <laughs> เกือบได้พัดมือถือใส่กับข้าว <laughs> เอียงเนาะค่ะ ยายสิผัดให้ข้าวแห้งจักหน่อยเนาะค่ะ ข้าวหอมกระสอบใหม่ ไปซื้อเพิ่นมา เครื่องถัง ไปยังกาน้ำบ่ถูกเนาะค่ะ ใส่มันกุ้งสีก็สีเหลืองงามเนาะค่ะ เคี่ยวเนาะค่ะ ถ้าเป็นข้าวเคี่ยว จะผัดเป็นเม็ดงามค่ะพอดีเป็นข้าวหอม แล้วก็กระสอบนี่เขาก็ไปซื้อเพิ่น ยายก็เลยมันได้หูใจ ยายก็เลยอยาก หุงนิ่มไปหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิซีม รสชาติได้แล้วค่ะ ใส่เกลือนิดซีอิ๊วหน่อย น้ำตาลนิดค่ะ ไม่ต้องใส่ผงนัวยากนะคะ หอมมันกุ้งค่ะ แซ่บดีค่ะ คือสิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสักพักยายก็สิ ตักขึ้นจาน ค่ะ ข้าวผัดมันกุ้ง เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวยายจะปิดไฟค่ะ เตรียมตักลงจานเนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อ นี่ค่ะก็ได้ล้วนประมาณนี้ละ ยายได้ไป หุงข้าวนิ่มไป ข้าวหอม หายากเนาะค่ะ กระสอบใหม่ด้วยเพิ่นว่าเขามาใหม่เพิ่นว่า เขานี่แซ่บเพิ่นว่าหอมเพิ่นว่า ค่ะ ยายก็สิตักลงจานเนาะค่ะ โอ้ย เอียงอีกล่ะ ยายขออนุญาต กล่องใหญ่ พัดไปพัดมาก็เอียงหน้าเอียงหลังเนาะค่ะ ยายก็ตักลงจาน สีก็สีงามเนาะค่ะ เอา ใส่มันกุ้งลงไปเนาะค่ะ กล่องยายนี่เอ้ยขากล่องยายมันเริ่ม ใกล้หน้าแล้วเนาะค่ะ มันก็เริ่มสิเสื่อม สายรัดเป็นเสื่อม ค่ะ แล้วยายก็สิ โรยพริกไทยเนาะค่ะ อืมนี่ค่ะ เบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังโอ้ย ขออนุญาตเด้อ มัวแต่อัน อันนี้น้ำ ขากล่องนี่ล่ะค่ะ ใส่พริกไทยลงไป โรยผักชีจักหน่อยเนาะ ค่ะยายก็สิโรยด้วยผักชี หอมๆเนาะค่ะ โรยผักชีหอมๆพริกไทยพร้อมเนาะค่ะ ข้าวผัดกุ้งมันกุ้งค่ะเรียบร้อยแล้วเออ โอ้ยขออนุญาต โอ้ย ยังอยู่ไหมโอ้ ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ ตกลงตัวละค่ะ หัวกับฟูฟูยัง หัวกระตื่นเมื่อในตื่นสายเป็นหวัดบ่ค่อยสำบายค่ะ ภาพหลุดเนาะค่ะนั่งหัน นี่ค่ะ ยายก็มีแตงกวาค่ะ กล้องหล่นค่ะดีตัว อันนี้บ่หลุดเนาะค่ะ ยังต่อบ่ค่อยได้พักหลังเพิ่นให้แน่บ่ให้แน่เพิ่นมีแต่สิให้เสียตังค์ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งมันกุ้งเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อดังหันกล้องตก ดีว่าอัน